นายพิชัย นริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ รับนโยบายเติมเงินหมื่น กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จัดโครงการฟื้นฟูชูใจวัยเก๋า 60+ ลดสินค้ากว่า 20,000 รายการ รับนโยบายเติมเงินหมื่นผู้สูงอายุ ประสานผู้ผลิตผู้ประกอบการ ห้างค้าส่งค้าปลีก ห้างท้องถิ่น ร้านสะดวกซื้อ แพลตฟอร์มออนไลน์กว่า 200 ราย ลดราคา 3 กลุ่มสินค้าที่ผู้สูงอายุจำเป็นต้องใช้ สูงสุด 86% ยาว 91 วัน ระหว่าง 30 มกราคม ถึง 30 เมษายน 2568 เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย คาดลดค่าครองชีพ 10,000 ล้านบาท ทั้งนี้ 11-14 กุมภาพันธ์นี้ กระทรวงพาณิชย์ได้มีกำหนดการออกบูธจำหน่ายสินค้า ณ ชุมชนเคหะร่มเกล้า ซึ่งจะนำสินค้าที่เป็นที่ต้องการของกลุ่มผู้สูงวัย เป็นสินค้าคุณภาพดี ราคาประหยัด เพื่อให้กลุ่มวัยเก๋าได้เลือกซื้อสินค้าตามความต้องการด้วย
รับลูกจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ท่านได้กดปุ่มแจกเงิน10,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุ3 ล้านกว่าคนนะครับเราก็มารับลูกว่าเราก็กระทรวงพาณิชย์ก็จะขายสินค้าในราคาถูกนะครับให้กับผู้สูงอายุนะฮะเพื่อที่จะให้ เงิน10,000 บาทของผู้สูงอายุเนี่ยกลายเป็น 12,000 13,000 14,000 นะครับเราก็จะได้ดำเนินการ ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป 30 มกราคมถึง 30 เมษายนนะครับ91 วันนะครับรวมแล้วนอกจากนี้เราก็จะมีการแสดงเหมือนกับจัดขายสินค้านะฮะที่ ชุมชนร่มเกล้านะฮะที่เป็นชุมชนของผู้สูงอายุนะครับในวันที่ 11 ถึง 14 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ ที่จังหวัดลำพูนและจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับเราจะมีการจัดโปรโมชั่นนะครับก็อยากให้ผู้สูงอายุมาใช้จ่ายกันเยอะๆนะครับจะได้ ใช้เงิน10,000 บาทให้มีความสุขที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับอันนี้กระทรวงพาณิชย์เราก็อยากจะยืนยันว่าเราดำเนินการเรื่องนี้จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจลดการใช้จ่ายได้ประมาณ10,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้ประมาณ 30,000 ล้านบาทครับอันนี้คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์เราพยายามทำทุกวิถีทางนะครับให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับเหมือนที่ผมบอกนะฮะตอนนี้ขอยืนยันนะครับเศรษฐกิจไทยโดยภาพรวมเนี่ยกำลังไปได้ดีมากผมยืนยันนะครับเพราะว่าเราจะดูว่าการลงทุนเพิ่มเป็น 1.13 ล้านล้านนะฮะแล้วก็การส่งออกก็ได้ 5.4% เนี่ยถ้าเกิดเรามีการบริโภคเพิ่มขึ้นการแก้ปัญหาหนี้หรือหนี้ครัวเรือนลดลงได้เมื่อไหร่เศรษฐกิจใจเราจะพุ่งเลยขอยืนยันนะครับแนวโน้มแนวเศรษฐกิจเราเนี่ยไปได้ดีแน่นอนท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็กังวลและท่านก็อยากจะสนับสนุนทุกทางนะครับเพื่อให้ประชาชนมีการกำลังจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะครับเพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศอันนี้คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับนอกจากนี้แล้วเหมือนที่ทาง ในแง่ของพรรคเองเราก็อยากเข้ามาดูโครงสร้างราคาสินค้าทั้งหมดนะครับว่าสินค้าอันไหนที่แพงเกินไปคิดราคาโขกประชาชนเกินไปเราก็จะลดราคาพยายามเข้าไปดูโครงสร้างราคานะครับเรามีสินค้าควบคุมแล้ว57รายการนะครับเราก็จะเพิ่มสินค้าควบคุมก็คือ เครื่องดูดฝุ่นกับเครื่องกรองอากาศนะครับสองอันนี้ก็จะดำเนินการในการเข้าไปสู่ในเครื่องการควบคุม ในสินค้าควบคุมด้วยนะครับนอกจากนี้สินค้าอื่นๆเราจะเข้าไปดูโครงสร้างต้นทุนนะครับถ้าอันไหนไม่เหมาะสมเราก็จะเข้าไปขอความร่วมมือในการให้เขาลดราคาหรือถ้าเกิดว่าไม่เชื่อกันก็อาจจะต้องดำเนินคดีกันเพื่อให้ราคาสินค้าลดลงประชาชนจะได้มีความสุขครับช่วงนี้เรากำลังไปได้ดีนะครับประชาชนต้องกลับมามีความสุขให้ได้นะครับนี่คือแนวโน้มและวิธีแนวทางของพระท่านนายกรัฐมนตรีที่อยากที่มอบให้กระทรวงพาณิชย์มาดำเนินการเรื่องนี้ครับครับผม มีใครมีคำถามไหมครับ
สินค้าควบคุมที่จะเสนอ2ตัวเนี่ยจะมีการเข้าสู่กกร.เมื่อไหร่คะ
ก็เร็วที่สุดครับถ้าที่ผมได้คราวนี้ผมเองก็จะไปเมืองนอกด้วยก็จะไปอเมริกาครับในเรื่องของการที่จะไป ล็อบบี้ว่าไม่ให้เราโดน tariff นะอันนี้ก็สำคัญเรื่องหนึ่งของเศรษฐกิจของประเทศที่จะต้อง
สินค้าควบคุมนี่ต้องมีการกำหนดราคาขายไหมคะว่าอยู่ในช่วงระหว่างเท่าไหร่
ต่อไป อ๋อก็คงจะต้องดูตามโครงสร้างราคานะครับผมว่าเพราะมันก็มีหลายประเภทนะฮะไม่ระดับราคาแต่ว่าก็คงดูว่าแต่ละอันเนี่ยจะมี คุณภาพอย่างไรควรจะมีราคาเท่าไหร่คงไปตามคุณภาพของสินค้านะครับครับผม
นอกจากเครื่องฟอกอากาศแล้วมีตัวไหนที่เราจะเสนอ
เครื่องดูดฝุ่นฮะมี2อันเครื่องดูดฝุ่นกับเครื่องกรองอากาศครับเพราะแก้ปัญหาฝุ่นในปัจจุบันตอนนี้นะครับที่มีปัญหาอยู่ก็อาจเรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าเรื่องไหนเกิดขึ้นใหม่ๆกระทรวงพาณิชย์เราจะเร่งทำงานเต็มที่เราค่อนข้างทำงานเร็วนะฮะเหมือนที่ทราบอยู่นะครับครับ
สอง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 
คาดว่าจะเคาะราคาหรือนำเสนอเราเมื่อไหร่
ภายใน1 เดือนครับภายใน1 เดือนครับผมครับที่ว่านะครับครับผม ครับผมได้ครับขอบคุณทุกท่านครับ ให้คน